เมีย ทำไร
อ่านฟีดไง
มานี่
ถ่ายคลิปอีกแล้วโอ้ย
ไปเก็บขยะหน่อย
พี่ปาม
เก็บขยะ
ไม่เอา
เร็วๆ
โอ้ยหนูไม่ทำ
ไปเก็บขยะ หน้าคอม
พี่กินเองพี่ก็เก็บเองพี่กินแล้วรู้จักเก็บบ้างไหม คุณหยินแล้วเด้อ
มาเก็บ ถึงจะให้กูถึงจะให้นอนที่นี่ เร็วๆเมียน
พี่ปามชอบใช้กูเก็บมาชอบ
เมียน
อะไรมาให้กูเก็บตลอดเลยอ่ะ
เมียน ไปเก็บขยะให้หน่อย
ไม่เก็
เก็บขยะ
บ
เมียนมาเก็บขยะ
โอ๊ย
เมียนเก็บขยะ ดูดี
กินเองก็เก็บเองดิ
เดี๋ยวมดมันจะขึ้น
เนี่ย แล้วพี่กินทำไมพี่ไม่รู้จักเก็บล่ะ
เร็วๆเมียนเร็วๆเร็วๆเร็ว เดี๋ยวกูบอกรุ่นใหญ่กันนึงเดี๋ยวมึงโดนแน่
โดนอะไรไม่ใช่ของ
ได้ รุ่นใหญ่ รุ่นใหญ่
ครับ
อะไร มึงเป็นรุ่นใหญ่เหรอมึงเป็นรุ่นใหญ่แล้วไหน
เอาเรียกใคร ไม่ก็ถามไงก็เรียกใครถึงหันไปถามนี่ไงไม่เรียกใคร
นี่รุ่นใหญ่คนนี้ไอ้มาเนี่ยมาฟังด้วย
ไม่เอาไม่ได้เป็นรุ่นใหญ่กูไม่ไป
นี่กูฟังรุ่นใหญ่มาแล้วมาเก็บขยะแม่กูให้เขาด่ามึง
มันไม่ใช่ของกูทำไมกูต้องเก็บ
มาเก็บไม่ใช่ของมึงก็เก็บได้
แล้วกูไม่ได้กินหรอกกูก็
ไม่ได้เก็บได้ถูกเวลาไม่ควรเกี่ยงกัน
มันไปก่อน
เร็วเร็วเร็ว ขอโทษปิดเสียงปิดเสียงปิดเสียงไปเก็บขยะเร็วเก็บขยะเก็บขยะก่อนเร็วเดี๋ยวค่อยนอนเก็บขยะเร็ว เก็บขยะอย่าเปลี่ยนเรื่อง มา เก็บขยะ
อย่ามายุ่ง
เก็บขยะเร็วๆนี่กูพังไปดู The Ghost ให้เปิด The Ghost ให้แม่งฟังดิเปิด The Ghost กล่องหูแม่งนี้แม่งนอนไม่ได้เลยได้มึงจะเอาใช่ปะ มึงจะฟัง The Ghost ไหมจะฟังไหม ได้เดี๋ยวมึงรอกูแป๊บนึง
พี่ปา อย่า พี่ปาเป็นแค่
นี่เดี๋ยวเปิดรูปผีนี่เดี๋ยวโคตรน่ากลัวไอ้เจมส์เล่าเรื่องผีมันฟังดิมีเปรตที่บ้านมึงอ่ะ ฟังมาฟังแล้วมาฟังก่อนเรื่องผี
อุ้ยทำไมกูต้อง
ผีโซนิก
มันเจอแม่มันเจอผีปอบแม่มันเจอผีปอบเจอกระสือเจอเปรต มึงฟังกูโคตรน่ากลัวเรื่องเนี้ย
แล้วหนูต้องกลัวไหมอ่ะ
ก็น่ากลัวมันก็หลอนดี
อ๋อที่บ้านหนูก็มีเหมือนกัน
นี่ อะไรมีไหม
มี
ป้ามีอ่ะแล้วมามุดดูหลังบ้าน ไปดูหลังบ้านไปลุกไปดูหลังบ้านไปดูผีหลังบ้านเลยไป
อุ้ย แล้วกูต้องอยากดูไหมมึงเชื่อกูด้วย
ดูผีหลังบ้าน
โอ้ย
เร็วๆดูผีหลังบ้าน
โอ้ พี่ปัง
ลุกมาดูผีหลังบ้าน
ทำไมกูต้องอยากดู
มัน เอามีนลุกเร็วๆเร็วๆมาดูผีมาดูผี มิ้น
อุ้ย
ไม่เอา
ไปดูผีไปดูผี
พี่ปาล์มเลิกหยุด กูจะโกรธจริงๆแล้วนะ
พี่เราก็หมีนิดดิยกขาแขนอะยกขายกคอ
แมว โอ้พี่ปาล์มเจ็บโอ้ดูมือดิ
ดูผี
หน้ามึนด้วย ดูดิล้อไปดึงอะ
ดูผี
ไม่เอา
ไปดูผีหลังบ้าน เร็วๆน่ากลัวไม่งั้นมึงเก็บถ้าไม่ดู
ไม่ใช่ของหนูอะหนูไม่ได้
เก็บได้ ไม่ใช่ของผมมึงก็เก็บได้ เก็บ
มันไม่ใช่ของหนูหนูไม่ได้กินอ่ะพี่กินแล้วรู้จักเก็บบ้างได้ไหมเดี๋ยวคนดูมันก็จะด่าพี่เหมือนกันว่าพี่กินแล้วไม่เก็บ
เก็บเร็วๆโอ้ยเก็บ เก็บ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 มึงก็เก็บเนี่ยมึงก็ทิ้งไปเนี่ยมันก็จบแล้ว
แล้วทำไมพี่ไม่เก็บเองล่ะพี่ก็เก็บแล้วทิ้งไปก็จบแล้วเหมือนกันนั่นแหละ
แล้วกูใช้มันทำไมอ่ะถ้ากูจะเก็บเองอ่ะงั้นไปดูผี ไปดูผีหลังบ้าน เมียน มานี่ มาดูผีมาดูผี อุ้ยอุ้ยอุ้ย มาดู
สะดุ้งดิมึงสะดุ้ง
โอ๊ย จับมาจับมาดูผีดูผี
โอ้ยกูจะโดนด้วยไหมเนี่ย
เนี่ย โคตรน่ากลัว
โอ้ยอีกแล้ว
เอาดิงั้นมึงนอนนี่คนเดียวนะ
ไม่ดู
มึงนอนมึงนอนมึงนอนดิเดี๋ยวกูปิดจบเลยน่ากลัวแล้วมึงฟังเสียงเงียบๆแบบคนเดียวอ่ะโคตรหลอน
ฟังเสียงอะไร
ก็ฟังเถอะนอนแบบเหมือนไม่มีใครอยู่ในบ้านนะเหมือนไม่มีใครอยู่ในโลกเนี่ยเหมือนมึงมีคนเดียวอ่ะเชื่อกูโคตรหลอนนะ
มันบ้าเลย
เร็วเร็วเร็วมาเก็บ
แล้วพี่เก็บแล้วทิ้งแค่นั้นมันก็จบแล้วไม่ใช่มาใช้คนอื่นเขามัน
ไม่กูใช้มึงกูจะใช้มึงจบป่ะกูจะใช้มึงจบป่ะ
เสียเวลา กูตีแม่งสักทีมั้ง พอแล้วพี่ปาไปหาทำอะไรที่มันสร้างสรรค์กว่านี้
อุ้ย มินดู มินดูมินดูมินดู
อุ้ยเอา ได้ยินเสียงน้องป๊อกเมื่อกี้คางมันน่าจะมีนี่
ผีเหรอ
คางมัน
อุ้ยเมีย
จุก คางมันจุกกำแพงพี่ปาล์ม
ร้องไห้
เอา
ไม่เยอะเลย
มินดูมินลืมตามินดู
สาม
เปิดแอร์น้องมัน
เปิดอยู่แล้ว
อ๋อไม่เดี๋ยวปรับแอร์น้อง
ลนอะไรเนี่ย
ให้น้องมันเย็นๆ
ไม่ต้องเย็นมากก็ได้ กูไม่มีผ้าห่ม
มา
มึงกกตูดด้วยนะ
ไม่ต้องมาทำแบบนี้พี่ปาไม่ชอบรำคาญ
ทำความดีฮะ โอ้ย
อืม
ทำไมทำตัวงั้น ทำตาขวางงั้น อ่ะนอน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 ยังเมน เมน เมน เมน
เฮ้ย
มึงเล่าตีไหว
จะเรียกน้องมานะให้น้องมาตอบหน่อยว่าน้องอยากกินอะไรเปล่า เมน
ไอ้สีบาโพด
เมน เมน
โอ้เอาเลยเอาเลยเอาดิเอาดิ
เปรี้ยเปรี้ยเปรี้ยเลยเปรี้ย
เมน
มันเจ็บคางอยู่พี่ปามเนี่ย
นี่ไงล่ะโดนนี่ไงล่ะ
เออ
เอาย่ามันย่ามันย่ามันไอ้มึง
เออ
เมน ไปกินข้าว กินข้าวไป กินไหม กินข้าว หล่อแล้ว ข้าวไป
อุ้ยไปไกลๆดิ
ซัดปักเข้าไปดิซัดปักเข้าไปดิ
ไว้กลางไงมิ้นทำเจ็บอ่ะ
เอ อ จะได้ไม่ต้องไปทำอีก
จะได้ไม่ต้อง
ซัดปักเข้าไปนะ
เมียนไปกินข้าวขอโทษขอโทษขอโทษกับสิ่งที่ทำมาไม่ได้ตั้งใจไม่คิดว่ามีผีทำต่อปาก ผีต่อปากใช่ปะ
อย่าปัญญาอ่อน
บอกแล้วมันน่ากลัวตรงเนี้ย
กูไม่ได้กลัวผีแต่สิ่งที่มึงทำอ่ะ
เจ้าที่แรงเจ้าที่แรง
เอาเอา
มึงตบตรงหัวดิ
อ้าว
มึงสู้ผู้หญิงนะไอ้กูเสิร์ฟนะ
อย่าไม่ทำอะไรผู้หญิง
แต่ว่ามึงแม่งเซ้าซี้จริงว่ะ
มึงพูดมาได้เนาะแต่ละอย่าง
เออ
ไหนดิ
ไปกินข้าว ไหน โอ้โหนั่นฟันเหรอน่ะ
ว้าวดูไป
อ้าว
ไม่มันเป็น
ส้นตีน
ออกเลย
อารมณ์ไม่ดีอย่ามากวนส้นตีน
เจ็บปะ
ไม่เจ็บไหมถามไม่ได้เนาะแต่ละอย่างเนี่ยเนาะ
ก็บอกให้ซัดปักเข้าไป
เอาดีไม่เจ็บเหรอ ไม่เจ็บเหรอเจ็บไหมเนี่ยไม่เจ็บใช่ไหมตามกันไปดูต่อ เจ็บไหม เจ็บเปล่าก็ถามเพื่อให้ความแน่ใจ
ไปเล่นของเขาอีก
ชอบวง เว้ยเว้ยเว้ย เว้ย
ยิงหูอ่ะยิงหูไอ้เหี้ย
เว้ย ไอ้มีน
แหลตอแหลตอแหลเหลือเกิน
ใครสอน
นี่ใครสอน
นี่
ใครสอน
ใครสอนให้ต่อยอ่ะ มีน
นี่นางโดนเลยเมื่อกี้
โดนหู
นี
นี่
่
มินเจ็บป่ะ
เอาอีกสักที
สักทีว่ะมิ้นเร็วอ่ะตรงหน้า
สักที
มึงสู้เหรอ
ไอ้มันสู้ไอ้
เฮ้ย
มึงเอาดิ
พี่
มึงสู้เหรอมึงสู้ ย้ายกูเห็นย้ายกูเห็น
ผมไม่ได้ทำอะไรผู้หญิงพี่
มึงขอโทษเขาเดี๋ยวนี้เลยสุด
ขอโทษ
ว่ายสวยนะ
ครับตีนกู
หลบหลบหลบ
โทษที่ขอโทษจริงไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ตั้งใจงั้นพี่ก็คงไม่ทำแบบนั้นหรอก
ไม่ได้คิดว่ามันจะโดนอย่างนั้น
พี่คิดมาแล้วถ้ามันเป็นอย่างนั้นพี่คิดมาแล้วไม่ใช่ไม่ได้คิด
คิดมาแล้ว
มันใช่เรื่องตลกไหม
คิดมาแล้วคืออะไร
ก็พี่คิดมาแล้วที่พี่จะทำแบบนั้นน่ะ
ไม่กูคิดจะให้มึงอยู่ในอย่างนี้
แล้วพี่จะดันหนูไปทำไม
ให้ดูผี
ให้ดูก็ให้ดูดีๆก็ได้ไม่ต้องไปดันอย่างนั้นน่ะ
มึงไม่ดูอ่ะมึงก็แบบ อย่างเงี้ย
ก็หนูไม่ดูแล้วพี่จะทำอะไรล่ะ
อ้าวแล้วบอกให้ดูให้ดูดีๆก็ให้ดูแล้วอ่ะก็ไม่ดูอ่ะจะดูไหมจะดูก็ลุกขึ้นรู้เปล่า
ไม่ก็ให้ดูก็ให้ดูดีๆไม่ใช่มาแบบนี้อ่ะ มันทำแค่นั้นยังไม่พออีกหรือไง
ไม่ได้ทำเนี่ยให้ดูดีๆแล้วไม่ได้บังคับดูผีกัน2 ต่อ 2เร็ว ไปเร็วๆมิ้นลุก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 ไปดูผี เร็วๆ โอ้ดีเย็นเหนื่อยเว้ยเหนื่อยเว้ยเร็วๆมันไม่เหนื่อยหรอกแค่ดูผีอ่ะ
กูเหนื่อยกับมึงไงกูไม่ได้เหนื่อยกับอะไร
แล้วจะเหนื่อยทำไมมันเหนื่อยยังไง มันเหนื่อยยังไง มิ้น มิ้นมันเหนื่อยยังไง
กูนั่งดูมึงนานแล้วเนี่ย
มิ้นมันเหนื่อยยังไงครับ เอางี้ดีป่ะตอบดีๆเลยเหนื่อยยังไง นี่
กูเดี๋ยวกู เฝ้าหลังให้
มันเหนื่อยนะ มันไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรหรอกไอ้มึงโดนเหรอ
มันก็เจ็บแหละ
อ้าวก็เจ็บไง
ก็รู้อยู่แต่ที่กูเจ็บหูกูยังไม่ว่าอะไรเลยนะเว้ย
บ้องหูมึงแตกหรือยังล่ะ
มันเจ็บอ่ะ มันเจ็บเข้าไปข้างในเว้ย
มึงก็เจ็บเข้าไปข้างในเหมือนกันนั่นแหละ
เออ
เออ
มันก็เลิกยุ่งกันเลย
เออก็เลิกยุ่งสิ
โอเคไหม
อืม
ได้เดี๋ยวข้าวของกูออกจากห้องนี้ แล้วแต่ถ้าเป็นแบบนี้
แล้วมึงไปนอนไหน
อืมก็ได้
ที่ไหน
ที่ไหนนู่นน่ะที่ไหน
รู้อ่ะห้องผ้ากันแหละ
เหม็นเน่ายิ่งจกนะกูบอกข้างบน
ปัญญาอ่อน
อ้าว มึงจะเอาอ่ะ จะเอาว่างั้นเหรอ
ขอโทษพี่ขอโทษขอโทษจริงๆอันนี้ไม่รู้มาก่อนขอโทษเด้ออันนี้จริงๆไม่คิดว่ามันจะโดนหรอกนะขอโทษเด้อ
อืม
ขอโทษเด้อ
นอนเลยเองนอนเลยเองนอนเลย
ขอโทษเด้อขอโทษเด้อ
เออนอนเลย
ขอโทษนะ
มึงไปวุ่นอีกแยะ
ขอโทษพี่ พี่
นอนไปเลยนอนไปเลย
เมียนขอโทษ เมียน
เฮ้ยมึงไปลากคอมันออกมาดิ
เมียนขอโทษ
ไม่มึงให้มันนอนไปดิ
เมียน
มึงก็ไปเปิด
มากูถือให้มึงฉัดดิ
ขอโทษนะน่า
เออมันได้รู้แล้ว
เดี๋ยวมันโกรธอีก
มันไม่โกรธหรอกมันดูหน้ามันสิน่ะ
โกรธไหมเนี่ยโกรธไหม
ไม่โกรธเนาะให้มันออกไปสักที
โกรธไหม
ไอ้ไม่ได้ไปมันไปมิ้นเจอกูมันจะได้ออกไป
ขอโทษขอโทษ เดี๋ยวซื้อบัตรให้บัตรนั้นนะบัตรคอนเสิร์ตอะเอาไหม
ไปซื้อบัตรให้เขาอีก
ไม่มันอยากไปดูมันชอบดูพวกญี่ปุ่น
อะไร
เกาหลี
ไปไหมไปไหมซื้อช่างไฟให้แบบเฟี้ยว
ซื้อช่างไฟให้
ๆเอาไหม
กูมีแล้ว
เออมึงอยากได้อะไร
มึงเห็นกูเป็นคนยังไงเนี่ย
ก็จะขอโทษไม่ได้เห็นว่าเป็นคนยังไง ซื้อให้เป็นของขวัญมันไม่ได้เกี่ยวกันว่าจะเป็นคนยังไงหรือไม่เป็นคนยังไง
หล่อเหลือเกิน ออกมา
ซื้อบัตรคอนเสิร์ตให้แบบดูแบบใกล้ชิดเลย1 ต่อ 1ให้เขาร้องมึงฟังคนเดียว
มึงมีเงินเท่าไหร่มึงไปจ้างให้เขาร้อง
2,800 2,800เข้าป่ะ ได้ไหม เกาหลี ขอโทษ
โอ๊ยรู้แล้ว
ขอโทษนะ อันนี้แม่งไม่ได้ตั้งใจจริงๆขอโทษเด้อไปไปไปพวกเราออกเถอะ
บัฟเข้าไปด้วย
ยังไม่ออกไปอีก
โง่ แล้วมาเก็บมาเก็บนี่มา
เอา
ก็ในเมื่อให้ห้องแล้วก็มาเก็บ เราเลยเดี๋ยวเก็บเองเดี๋ยวเก็บเองเป็นห่วงมันเป็นห่วงมันสงสารมันเนี่ยมันมาอยู่นี่ก็ต้องดูแลมัน สงสารมันไม่อยากให้มันเหนื่อยหรอก ไม่ต้องทำอะไรหรอกอุ้ยอุ้ย แล้วมึงจะทำทำไมอ่ะ
คนละที่เลย สวดปาก
อุ้ยไอ้
อะไรก็มึงก็ทำไม่ลงตัวสักอย่างเลย โง่จำน้ำ ทำอะไรอ่ะ
คีย์บอร์ดแกงส้ม
นอนไม่ได้หรอกคืนนี้
ทำไม
เหม็นแกงส้ม
อืม
เหนื่อย เรียกอะไร
อ่ะถือหน่อย
มึงอย่าฟอร์มมึงอย่าฟอร์มกูทุบกับอันนี้เดี๋ยวก่อน
ไม่เดี๋ยวมันหกถือก่อน
มันไม่หกหรอกไอ้ ทุเรศมากคำพูดคำจากูจะพูดไว้แค่นั้นแหละ
ไปเอาไปทิ้ง
อ้าว
เดี๋ยวขอโทษไอ้มิ้นก่อน
โอ้โห
โอ้ยมึงจะอะไร
เอ้ย
เมื่อกี้ส้นตีนมันเตะมาเตะขาโต๊ะ
อะไร
นิ้วก้อยมึงเตะ
ไม่เตะ
เอาจริงๆเว้ยนิ้วก้อยล้อแม่งทำมาเพื่อให้เตะสิ่งของอย่างเดียวเลยเว้ย
มึงอะไรเนี่ย
กูสงสารไอ้มิ้นมัน
มึงพอแล้วดูกูทุบ
เดี๋ยวขอโทษอีกทีนะ
มึงเอาไอ้นี่ไปทิ้งแล้วมึงค่อยมาขอโทษได้ปะ
แล้วไปทิ้งกันหน่อยดิ
จนได้
พี่ชายคนนี้ขอโทษนะครับ
อะไร
พี่ชายคนนี้ขอโทษนะครับ
มันจะร้องเพลง
ไปได้แล้ว
พี่ชายคนนี้ขอโทษนะครับจะไม่ทำอีกแล้วนะครับ มิ้นขอโทษ
ไปได้แล้วโอ้ยรู้แล้ว
ขอโทษเด้อ
ขี้มูกเต็มเลยเนี่ย
เย้ย ไม่เลือดไหลตรงหูไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่มีหรอกเดี๋ยวกูพาไปโรงพยาบาล
เลือดไหลตรงหูมิ้นทำแต่ว่าไม่เป็นไรพี่ไม่โกรธ
โอ้โหดูดิเฮียดราม่าเฉยเป็นยาว
เจ็บป่ะ เจ็บจริงเจ็บจริงอันนี้สาระเลยแต่ไม่เป็นไรหรอก
มัน
มิ้นขอโทษนะ พูดให้ชัดๆดังๆว่ายกโทษให้ เร็วๆถึงจะไป ยกโทษให้
เดี๋ยวตอนให้
ยกโทษให้แบบเต็มใจไหม
ไม่
น่ะเห็นไหมมันก็ไม่จบอ่ะ
ก็กูโกรธ
กูว่าตอนแรกอะมันจบแล้วแต่มึงอะหนาวกูถามจริงเหอะ ฝากหัวอะไรทุบหัวแม่งอะ
ไปมึงออกไปได้แล้ว
ขอโทษเมียน
ผู้หญิงเขาจะหลับจะนอนกัน
เมียนขอโทษนะ
เฮิม
พรุ่งนี้ก็ต้องตื่นมาซักผ้าอีก
เมียนฝากปิดคอมด้วย
กูถีบซะดีมั้งเนี่ย พูดไม่หยุด ไปเร็วๆ
สงสารมันไปทำมันน้อง ไปทำมันเจ็บอ่ะ
เออเดี๋ยวมันก็หายเอง
ไม่หายเองไม่ได้
เจ็บแล้วมาบอกเดี๋ยวซื้อยาพาราให้
โอ้ยยาเวลาแก้ไขได้ทุกอย่าง
กินน้ำท่อมเนี่ย เครียด
มึงจะพูดทำไมจะไป แล้วไป แล้วกูสวน